เป็น CEO นะครับ แต่ทำไมบ่มีเวลาชงให้ลูกค้าเลย ตั้งใจจะชงกาแฟเองทุกแก้วนะครับ แต่กลายเป็นว่าต้องบริหารร้านทุกๆวันเลย ผมบ่ฮู้นะครับว่าจะฮ้องตั๋วเก่าว่าอะหยังดี บางคนก็ฮ้องผมว่า CEO แต่จริงๆแล้วผมก็ว่าผมก็แค่คนเปิดร้านกาแฟทั่วไปนะครับ ที่อยากจะหื้อกู้แก้วที่ลูกค้าดื่มมีความหมาย ช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมพยายามหาเวลายืนบาร์แทบบ่ได้เลยนะครับ ผมต้องไปประชุม ไปซื้อของ บางวันก็ต้องนั่งเคลียร์เรื่องภาษี บางวันก็ต้องเคลียร์ก้าธรรมเนียมอะหยังต่างๆ ตั้งทะเบียนร้าน ไปอบรม ไปสัมมนาต่างๆ พอฮู้ตั๋วอีกทีนะครับ เวลาที่ผมอยากหื้อกับลูกค้าเหมือนเมื่อก่อน มันหายไปหมดเลยครับ ผมเคยตั้งเป้าหมายอยากชงกาแฟให้ลูกค้าทุกคนด้วยฝีมือผมเองเลย แต่พอยอดขายมันเพิ่มขึ้น งานทุกอย่างก็ไหลมาพร้อมกันเหมือนกันครับ ทั้งวัตถุดิบ ทั้งพนักงาน ทั้งระบบร้าน มันเยอะจนผมเริ่มถามตั๋วเก่าว่า ผมยังทำสิ่งที่ตั๋วเก่าฮักอยู่ก่อครับ แต่โชคดีนะครับ ที่ผมมีทีมที่ไว้ใจได้ พนักงานหลักของผมสองคน น้องๆ มีประสบการณ์เกือบจะ 1 ปีแล้วนะครับ ที่มีประสบการณ์จากร้านผม ผมสอนทุกขั้นตอนที่ผมทำ บ่ว่าจะทำกาแฟ ทำชา ทุกสูตรที่ชงคือสูตรเดียวกับสูตรที่ผมใช้เปิดร้านวันแรกที่ชงให้ลูกค้าตั้งแต่แก้วแรกเลยครับ ถ้าวันไหนบ่เจอผม ผมก็อยากหื้อมั่นใจได้เลยนะครับ กาแฟแก้วนั้นก็ยังเป็นเดอะรสสมใจคอฟฟี่ทุกแก้วเลยครับ มิถุนายนที่ผ่านมาหลายๆคนนะครับก็ถามผมเข้ามาว่ายอดขายเป็นไงพ่อง ขายได้ถึงเป้าหมายหรือยัง มิถุนาที่ผ่านมาครับ ร้านเฮาขายได้ 6,000 แก้วครับ ทั้งเดือนเฉลี่ยนะครับ เพราะผมสั่งแก้วจากร้านที่เป็นซัพพลายเออร์ของผม หกชุด หนึ่งชุดจะมี 1,000 แก้ว หมดลึงครับ แต่ขายวันละกี่แก้ว มันก็บ่สามารถกำหนดได้เหมือนกันครับว่าวันนั้นลูกค้าจะมากี่คน ก็ต้องเฉลี่ยเอานะครับว่าวันหนึ่ง เดือนหนึ่งมี 30 วัน ก็ลองเฉลี่ยเอานะครับ บางวันก็น้อย บางวันก็เยอะ แต่งานผมคือทำทุกแก้วให้รสชาติเหมือนเดิมทุกแก้วครับผม สิ่งที่ผมอยากเล่าต่อไปนี้คือเฮาบ่ได้หยุดพัฒนาเลยครับ ผมมีเมล็ดบราซิลพรีเมียมเติมเข้ามาใหม่ สำหรับสายกาแฟที่ชอบหอมฟรุตตี้ ออกนัตตี้ ถั่วๆ หอมๆ นะครับ มีครัวซองต์สดใหม่กู้เจ๊านะครับ ใผได้กิ๋นครัวซองต์นี่จะฮู้เลยนะครับว่ากรอบนอกและนุ่มใน บางเตื้อนะครับ ช่วงเจ๊าๆ เนี่ยครัวซองต์ยังอุ่นๆ อยู่เลยนะครับ แต่บางทีมันก็เหลือบ่ไปถึงเมื่อตอนนะครับ ต้องขอโทษลูกค้าหลายๆ คนที่มาช่วงเมื่อตอนแล้วบ่เจอ บ่มี หรือว่ามาเจ๊าเกิน เปิ้นยังบ่มาส่งนะครับ น้องผมยังบ่มาส่งเตื้อ อาจจะขึ้นอยู่กับการจราจรในแต่ละวันนะครับ ต่อไปผมมีการเพิ่มแก้วจากไซส์ M และมีไซส์ L เสริมเข้ามาครับ ปกติเครื่องดื่มเฮาจะชงสูตรในสูตรที่แบบว่ามีปริมาตรที่เกินแก้ว M อยู่แล้วครับ และใส่มุก ใส่ท็อปปิ้งเยอะ หรือว่าใส่ครีมชีส ลูกค้าอัพเป็นไซส์ L พอดีเลยครับ มันจะบ่ล้นแก้ว หรือว่าลูกค้าที่ชอบความเย็นมากๆ เน้นน้ำแข็ง เน้นความสดชื่น ก็อัพเป็นไซส์ L ครับ อัพแค่ 7 บาท บ่ได้แปงเลยครับผม ราคากันเอง ถ้าลูกค้าที่ยังชอบรสชาติเข้มข้น น้ำแข็งบ่เยอะ ก็เป็นไซส์ M ครับผม เราเพิ่มระบบสะสมแต้ม สะสมครบ 7 แต้ม จะได้ส่วนลด 40 บาทครับผม และล่าสุดเฮาเพิ่งขยายทีมนะครับ ฮับน้องพนักงานการตลาดเข้ามาใหม่ จ้วยงานผมโดยเฉพาะเลย เพื่อให้ทุกอย่างสามารถเดินต่อไปได้อย่างบ่สะดุด เรากำลังจูนเครื่อง จูนทีมกันอยู่นะครับ ว่าหื้อสไตล์การทำงานเข้ากัน ต้องหื้อโอกาสน้องๆ ได้เติบโตไปพร้อมๆ กันนะครับ ผมบ่ได้ตั้งใจเปิดร้านขายกาแฟเป็นร้านขายเครื่องดื่มเพียงอย่างเดียวนะครับ ผมอยากสร้างจุดพักใจเล็กๆ จุดที่เป็นรีชาร์จหื้อร่างกายจิตใจของคนที่ใช้ชีวิตประจำวัน ทำงาน เรียน แล้วเหนื่อยครับ มารีชาร์จด้วยเครื่องดื่มรสชาติอร่อยๆ จากร้านเฮานะครับ หื้อทุกคนผ่านมาได้หยุดพัก มีที่จอดรถสบายๆ ร่มรื่นนะครับ ร้านเฮาบ่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ผมตั้งใจพัฒนามันทุกวัน เพื่อให้มันสมใจสมจื้อของร้านนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ยังซัพพอร์ตอยู่นะครับ เดอะรสสมใจคอฟฟี่ ว่าจะมาเจอผมหรือไม่ ขอบคุณที่เลือกกาแฟของเราในทุกๆ วันครับ ขอบคุณจากใจเลยครับ แล้วเจอกันที่ร้านครับผม
ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใต้ต้นไม้ใหญ่ กาแฟรสชาติเข้มข้น ครีมชีสหอมละมุน ไข่มุกหนึบหนับ หนับหนับ ร้านกาแฟหน้ามอชอ ราคากันเอง ราคากันเอง นั่งตรงไหนก็เย็นสบาย มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความใจดี ใจดี ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใต้ต้นไม้ใหญ่ เจอจิ้งจอกน้อยก็ยิ้มได้ ใต้ต้นไม้ใหญ่